สวัสดีครับพบกับช่อง dadai รีวิวนะครับ มาแล้วครับตัวที่ 2 ที่ดาไดบอกไว้เลยมาเป็นซีรีส์3ตัวเลยนะครับ ตัวแรกดาไดให้ดูกันไปแล้วนะ เป็น Iron Man จาก ZD Toys ซึ่งเป็น Mark 22 Hot Rod นะครับ และตัวนี้ก็มาอีกแล้ว ZD Toys นะครับ Iron Man Mark 24 ที่มีชื่อเรียกว่าแทงนั่นเองนะครับ มันเป็นแท้งยังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยวให้ดูที่กล่องและตัวกันเลยนะครับ หน้าตาจะมีความคล้ายๆ และก็คล้ายๆกับ Heartbreaker ด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีความแตกต่างและความคล้ายกันยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากหน้ากล่องกันก่อนเลย ก็จะมีโลโก้ของ ZD Toys อย่างนี้นะครับ มีโลโก้ The Infinity Saga และ Marvel เช่นเคย แล้วก็มีฟิกเกอร์ของตัว Tank Mark 24 นะครับ ค่อนข้างจะทำสีออกมาได้มีความแบบ แตกต่างนิดนึงแล้วมีความแบบ War Machine ผสม Iron Man นะครับ อีกเช่นเดียวกัน แล้วก็มี Arc Reactor ที่มีไฟแต่ตัวเราไม่มีไฟเช่นเคยนะครับ ด้านล่างมีโลโก้ Marvel Studio นะครับ แล้วก็ Iron Man 3 แล้วก็เลขโรมันคือ 24 นั่นเองนะครับ ไปดูด้านข้างนี่ เริ่มเห็นกันแล้วใช่ไหมล่ะ มีโลโก้ของ Iron Man 3 นะครับ แล้วก็ตัวของเขาที่คล้ายๆกับ Heartbreaker นะครับ แต่เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นโลโก้ ZD Toys นะครับ แล้วก็ Iron Man 3 ส่วนด้านหลังนี่เลยให้ดูก่อนฟึบ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ครับทุกคนที่เราได้บอกเลยว่าเขาคล้ายกับ Mark ของ Heartbreaker มากทีเดียวนะครับ ดูสิมันเป็นรูปหัวใจตรงนี้ใช่ไหมเหมือนกันเด้เลยแต่ต่างกันแค่สี Heartbreaker ส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงเป็นหลัก ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเทาเงิน แล้วก็มีปนสีทองมาด้วยนะครับ ก็เลยให้มีความแตกต่าง จาก Heartbreaker พอสมควรนะครับ เหมือนเป็นการดึงตัวของ Heartbreaker มาทำสีเป็นแบบ War Machine แบบนั้นดีกว่าผสม Iron Man นะครับนี่แล้วก็จะมี Action Figure ของตัวเขา แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ให้มานะครับ อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องนี้กันดีกว่านะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ ไป แกะออกมาก็จะมีอยู่ 2 ถาดเช่นเคยครับทุกคน ถาดแรกที่อะไรเดี๋ยวให้ดูกันก็คือนี่ตัวของ Mark 24 หรือแท้งนั่นเองนะครับเดี๋ยวไว้นะ แท้งก็คือรถถังนะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีกถาดหนึ่งทุกคนก็จะมีนี่เลย Accessory เป็น part ต่างๆอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวเราไปแกะกล่องนี้ดูกันก่อนนะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีลูกไฟนะครับที่เขาให้มาทั้งหมด 4 อันนะครับ มีทุกกล่อง แบบนี้เลยครับ แล้วก็มีฐาน ที่ให้มาทุกกล่องอีกเช่นเคยนะครับ เป็นฐานที่มีโลโก้ของ Iron Man 3 แบบนี้เนาะ แล้วเราก็สามารถที่จะ ดีดสปริงตรงตัวจับตรงนี้ได้นะครับ อันนี้มีทุกกล่องเลย ที่แตกต่างหน่อยก็จะเป็นตรงมือนะครับ เพราะว่าเขาให้มือมาทั้งหมด 6 ข้างนะครับ ก็จะมีมือแบทั้งหมดเลยทุกคน แบแตกต่างกันนะครับ แต่ตัวของมือก็จะเป็นสีเงินเงินกับสีทองทองนะครับ อยู่ตรงนี้ ซึ่งมีมือที่สามารถที่จะใส่ลูกไฟได้อะแค่ 2 อันเอง อันนี้เท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นจะเป็นมือแบบติดสนิทไปเลยนะครับ ของอาจจะไม่ได้ให้อะไรมาเยอะแยะนะครับ แต่ไม่มีอาวุธอะไรมาให้ด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูตัว ถาดฟิกเกอร์กันเลยครับทุกคนเลย แกะกันออกมาแล้วทุกคนนี่คือ Mark 22 หรือแท้งนะครับทำออกมาค่อนข้างจะ สวยทุกคนมันคล้าย Heartbreaker ก็จริง แต่ได้ว่าเป็นอีกสีหนึ่งที่ค่อนข้างจะทำมาได้ดีนะครับ ไม่รู้มีใครที่ชอบตัวนี้หรือสะสมตัวนี้บ้างไหมหรือมันออกมาในหลายลายหรือเปล่านะทุกคน แต่ได้ว่าเขาทำออกมาดีนะ แล้วที่เรียกว่าแท้งอาจจะเป็นเพราะว่าดู ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆ เนอะอ่ะเราไปดูกันที่ส่วนของใบหน้ากันก่อนนะทุกคนใบหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่มีความแบบ War Machine ไหม เหมือนไหมเหมือนเลย แล้วก็สามารถที่จะหันได้รอบเลยนะครับ ไม่ติดอะไร ส่วนการเงย ก้ม อาจจะเงยได้น้อย แต่ก้มก็ก้มได้เยอะ จะได้ดูเท่ๆ นะครับ ก็จะมีสีทองทองปนๆอยู่ด้วยนะ ตรงบริเวณหน้าเขานะครับ จะได้ไม่เหมือน War Machine มากเกินไปนะครับ ส่วนของตรงบริเวณส่วนของหน้าอกนะครับ เขาก็จะเป็นรูปร่างแบบ Heartbreaker ที่เป็นรูปหัวใจแบบนี้ เห็นไหมทุกคนหัวใจแล้วก็จะมี Arc Reactor ตรงนี้ใสๆนะครับ ซึ่งไม่มีไฟนะ แล้วก็การให้สีเขาก็จะเป็นสีดำเทาอย่างนี้นะ แล้วก็มีสีเงินกับสีทองที่อยู่บริเวณนี้ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเข้ากันได้ดีนะทุกคนแต่ว่าค่อนข้างจะชอบมากทีเดียวนะ และดูรายละเอียดเขาเห็นไหม ทำออกมาใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดึงตรงบริเวณนี้ขึ้นแบบนี้ อ่ะ นี่ดึงขึ้นอย่างนี้แล้วนะครับ แล้วก็เอียงได้นิดหน่อยเองทุกคน ไอ้ตรงนี้ก็อาจจะขยับได้นิดๆแค่นี้ดูดิ <laughs> <laughs> นะครับอ่ะดูบริเวณท้องซิกแพคเขาเลยแล้วกันท้องซิกแพคก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน ลวดลายแบบนี้ยังเหมือนเดิมนี่จะขยับตรงเอวอะไรตรงนี้ไม่ได้นะครับก็ ถ้า ZD Toys แก้ไขได้ก็จะดีนะทุกคน ส่วนของแขนสองข้างกันบ้างนะครับดูจากแขนนี้ก่อนเนาะ แขนนี้เนี่ยเขามีช่วงที่มีเกราะตรงนี้นะเราสามารถเปิดได้แบบนี้เลย นี่ดูที เปิด ได้แบบนี้ นะครับสองฝั่งซึ่งอันเนี้ย รู้สึกว่าของ Iron Man เนี่ยเท่าที่เราได้จับของ ZD Toys มาจะมีตัวนี้ตัวแรกที่เปิดได้ค่อนข้างแบบแหวกนิดนึงนะอย่างเงี้ยเปิดแบบเนี้ย อันนี้ดีนะครับแล้วก็มีสีสันอยู่ข้างในตรงนี้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็สามารถเปิดแบบนี้ได้ด้วยถูกไหมเนี่ย เปิดได้แบบนี้เลยแล้วก็กางออกมาได้อย่างนี้เลย ทำให้ดูใหม่ เนี่ยกลายเป็นตัวที่สามารถที่จะกางแขนกางไหล่ได้ขนาดนี้เลยทุกคน เจ๋งมากนะครับแล้วก็หมุนแขนได้อย่างนี้ นี่สามารถที่จะกางแขนได้อย่างนี้เลย ตัวนี้ดีทำออกมาดีนะครับดีมากเลยแล้วก็หมุนแขนได้นะครับ ตรงบริเวณท่อนเขาก็จะเป็นสีทองนะครับทุกคนแล้วก็เป็น double joint แบบนี้นะครับ ทำออกมาได้ดีแล้วตรงนี้มีร่องมาให้ด้วยทุกคนแต่ว่าเหมือนไม่น่าจะใส่อะไรได้ แต่อาจจะมีกระสุนปืนอยู่ตรงนี้ได้นะในภาพยนตร์อะไรเงี้ยนะครับ สองข้างนี่ก็จะเหมือนกันเลยอย่างนี้เหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับ อะไรใส่กล่องกลับเข้าไปก่อน จะได้เพิ่มความเท่นะครับแบบนี้ เขาทำไหล่ค่อนข้างดีนะทุกคนอันนี้ ขอชมเลยนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันก่อนด้านหลังก็จะเป็นอุปกรณ์ชุดเกราะแบบนี้นะครับสีเงินสีดำเทาแล้วก็มีสีทองบริเวณนี้นะทุกคน เนี่ยถ้าเราดึงออกมา นี่ได้ขนาดนี้เห็นไหม เขาทำชิ้นส่วน2ชิ้นมาใส่ด้วยกันเนี่ยค่อนข้างดีเนี่ยดาไดแอบทำหลุดนะ <laughs> ใส่กลับเข้าไปก่อน เท่ดีมากเลยตัวนี้ ดูส่วนของขาแน่นๆเลยนะทุกคนขาสามารถจะดึงลงดึงลงแล้วก็ยกได้ เตะได้อย่างนี้ นี่นะครับแต่อาจจะติดตรงนี้นิดนึงทุกคน นี่ ตรงนี้ที่เขาขยับขึ้นมาแบบนี้ได้เห็นไหมเนี่ยอะไรดูอีกทีตรงนี้นะ ถ้าเราเตะแค่นี้มันจะได้แค่นี้ทุกคนแต่ถ้าเราขยับชิ้นส่วนนี้เพิ่มขึ้นไปเราก็จะขยับได้มากขึ้นแบบนี้ซึ่งเป็นทั้งสองข้างเลยนะครับอันนี้เป็นลูกเล่นที่เขาเพิ่มเข้ามานะ ทำได้แปลกดีนะครับ ตอบโจทย์แปลกดี นี่ดึงออกมาก็จะกลายเป็นอย่างนี้ เห็นไหมฮะ นะครับ ส่วนของขาเนี่ยเขาทำเป็นสีเหมือนกับลำตัวเลยแล้วก็มีสีทองปนๆมาแบบนี้นะครับลวดลายตรงขาตรงเท้าดูกันเลย อย่างนี้นะครับ ค่อนข้างจะทำออกมาได้ดูแข็งแกร่ง มากทีเดียวถึงเรียกว่าแท้งนั่นเองนะครับ นี่ใดๆก็ลอง action ให้ดูนิดๆนะ เป็นแบบนี้เลยทุกคน นี่เท่ไปเลยเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนมือแล้วใส่ลูกไฟกันดีกว่านะครับ เปลี่ยนมือและใส่ลูกไฟเข้าไปแล้วนะครับก็จะ action ได้ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราใส่ลูกไฟที่เท้ากันบ้างดีกว่า นี่เท่ไปอีกแบบทุกคนคล้ายๆกับว่า กำลังเหาะอยู่ในอากาศ แบบนี้ไหม <laughs> เท่ดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวถ้าได้เอาตัว Heartbreaker มาเทียบให้ดูนะทุกคนว่าเป็นยังไงดีกว่าครับ ได้เอา Heartbreaker Mark 17 นะครับกับ Tank Mark 24 ครับมาเทียบกันให้ดูนี่ลองวางดูกันก่อนนะ เราจะเห็นความแตกต่างของทั้งสอง Mark นี้อย่างนี้เลยเริ่มจากอันแรกก็คือสีสันเลยครับที่แตกต่างกันสิ้นเชิงเลยเห็นไหม นะครับ แล้วก็บริเวณ หน้ากากก็ลงสีมาแตกต่างเห็นไหมครับเนี่ย ดูด้านนี้นะ แตกต่างมากจะสวยกันคนละแบบนะถึงจะดูย้อมแมวกันก็เหอะแตกต่างกัน ในเรื่องของสีนะครับแต่ส่วนของข้อตรงข้อต่อรูปร่างอะไรเนี่ยจะมีความเหมือนกันนะครับ แต่ ใดๆก็เพิ่งมาสังเกตนะตรงบริเวณด้านหลังเนี่ยตรงเนี้ยเปิดได้ใช่ไหม ตัวนี้ ก็เปิดได้นะทุกคนแต่ใดๆไม่ได้รีวิวให้ดู ในคลิปก่อนๆเนาะ เพิ่งมาสังเกตเหมือนกันนะครับว่าเปิดได้แบบนี้ นะครับ เนี่ย ดูจากด้านหลังเลยเหมือนกันไหม พี่น้องกันชัดๆเลยนะครับ ในวงการเนี่ยเขาเรียกว่าย้อมแมวนะ แต่ใดๆว่ามันเป็นการย้อมแมวสีที่ สวยดี แจ่มทีเดียวเลยนะครับ ใครที่ตามหาสะสมของทั้ง 2 ตัวนะครับดาไดว่าก็ได้ทั้ง 2 ตัวเลยนะ อยากสะสมให้ครบทุก Mark เนี่ยก็ต้องมีทั้ง 2 ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบนะครับคลิปของ dadai รีวิวนะครับ คลิปนี้เลยเป็นซีรีส์นี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ dadai รีวิวด้วยนะครับ และอย่าลืมไปดู short ของช่อง dadai รีวิวด้วยนะ และดาไดเปิด Super Thanks ได้แล้วนะครับ ใครที่อยากให้กำลังใจดาไดนะครับ ในการทำคลิปก็สามารถ Super Thanks เข้ามากันได้นะครับ ก็จะขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกคนเลย แล้วก็ขอบคุณสำหรับ Subscribe ทุกท่านเลยนะครับ ที่กด Subscribe ให้กับช่องดาไดรีวิวมา และติดตามกันมาตลอดนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย